สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับ พบกันเส้นเดิมเส้นเคยครับเมื่อนี้อยู่แถวคลองสามคลองสี่รังสิตนครนายกนี่แหละครับ ผมอาพอดีน้องพินนะครับ ซึ่งเป็นน้องไส้น้องฮักนะครับ เพิ่นได้เฮ็ดห้องอัดห้องบันทึกเสียงอ่าอายเอ้ยว่าสันมาเป็นเกียรติให้น้องแน่ว่าสันอืมมานั่งมาเบิ่งให้น้องแน่ว่าสันเพิ่นสิเฮ็ดอ่าห้องอัดเฮ็ดห้องสตูดิโอนะครับบันทึกเสียงนะครับ อ่ามาฮอดพอดีนะครับน้องเพิ่นส่ง GPS ให้นะครับ โอ้ ไปพี่น้องครับ ลุยห้องอัดเฮาบัดนี้ห้องอัดใหม่เด้ออยู่แถวตำบลบึงยี่โถนะครับ เทศบาลบึงยี่โถนี่เขามาฮอดหน้าห้องอัดเพิ่นแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับน้องพินนะครับน้องฮักครับผม นี่ครับห้องบันทึกเสียง Music Work โอ้ Record Music Work Record น้องพินเด้อเอาเอาละครับน้องเพิ่นเชิญมาให้ไปเบิ่งเป็นเกียรติให้น้องแน่ว่าสั่นไปพี่น้องครับ ไปลุยห้องอัดนำกันครับโอ้ห้องนี้ห้องคือสิแม่นห้องถ่ายฉากสีเขียวนี่คือสิแม่นห้องถ่ายภาพถ่ายหยังเนาะได้ยินแต่เสียงแซวๆเนาะบัดนี้มีคนบ่ล่ะพี่น้องฮัลโหล ไม่มีแต่ห้องน้ำเสียงอยู่ข้างบน ลุยห้องเลยครับเฮ็ดหยังกันเนาะบัดนี้เนาะอืมขึ้นถึงห้องบ่เนาะบัดอ่าสิแม่นห้องนี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าผิดห้อง
เฮ้ย เอาให้
ห้องนั้นเฮ็ดหยังกันล่ะน่ะสวัสดีครับ
produc ของตัดต่อค่ะ production
อ๋อ
ของตัดต่อของตัดต่อ
ห้องต่อต่อ
อันนี้ปาไม้กรวิทย์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าหน่อยบัวครับเว้ย เข้าห้องคิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เขาไปแซ่ละไอ้มาเมื่อกี้นี่
โอ้ย
ของเพชร
เฮงเฮงย่านก็เจ้าเกิดนอนหยอกกันอยู่เห็นเด้
เมียน
เกิดเล่นผีพอห่มกันอยู่เห็นเด้เนาะ
เมียน
โอ้ย
เกือบเกือบของข้าง
เอาอันบางหันมันเป็นพี่ชายบ่
อ่า
หนาหนาคือกัน
คือกันดิ
คือกันเด้
ไอ้เกิดมันหลง
หลายคนวางเสียละ
เออ
เกิดคนละพ่อสอเด้
ติเป็นเป็นพี่น้องบ่
เออ เป็นไอ้ายฮักไอ้แพงกัน
ไอ้ฮักไอ้แพง
คือจังไอ้ายนี่แหละ
ที่ยังไงกับยายสอนนั่นสิ
แม่นครับ
มันสิไข่ๆมีอิหยังไข่ๆกัน
อ่า คือคือคือเพิ่นกับผมอ่ะมาเจอกันกลางทาง
ไปไปเฮ็ดหยัง
มาคนละทาง
ที่
มาเจอกันอยู่ตรงกลาง
ไปส่งมัน <laughs> ส่งมันหาหน้าที่กันบ่
เอ่องานงานแนวเฮ็ด
โอ้งานในเฮ็ด
งานแนวเฮ็ดสายงานแนวเฮ็ดบังเอิญมีผู้ใหญ่เพิ่นชักจูงมาพ้อกัน
ครับ โอ้เฮ็ดโดนไปครับของอัดนี่
ครับ เอ่อถามว่านานไหม
นั่น
อันน้องไส้เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้ว ครับ แต่ว่าอาจจะมีหยังที่เปลี่ยนแปลง
อ๋อ ครับ
นะครับ เปลี่ยนแปลง
ยังบ่ลงตัว
ครับแล้วก็เลยว่าปีนี้ก็เลยขอบูม
อืม
ขอบูมว่าค่าเคสชัดเจนว่านี่คือ
ครับ
ห้องปฏิบัติงานเรามีจริงนะครับ
ครับ
โดยที่ครูพินเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็มีน้องๆ มีครูบาอาจารย์มาซอยกัน
อืม
อันทั้งทั้งนั้นทั้งสายมือนั่นก็นั่นก็เป็นครูบุ๋มครับครูบุ๋มนิสานี่ก็
ค่ะ
อ๋อ
อ่าเพิ่นจบวิศวะ
บ่เอา
อ้าย วิศวะสร้างยนต์
บ่
เครื่องก่อนค่ะ
วิศวะสร้างคนแต่มาเป็นคนเขียนเพลง
อ๋อ โอ้ นี่บ่เขียนเพลง
มันตรงโพ
ค่ะ
โอ้
มันตรงข้ามผู้งามบ่ผู้งามบ่
เออๆเอา ผู้งามผู้งาม
ผู้งามมัน
เสียงเราก็ม่วนเดะเนาะ
เอาใครใครครับใครครับ
เสียงไก่เราก็ม่วน
ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มีหรอ
นี่ครับ
เอ่อเป็นจังไดไอ้ไส้มื้อนี้
ก็
โอ้คือดีใจแท้ได้ต้อนรับไอ้ไส้
มาเบิ่งนำน้องนำนุ่งนี่ล่ะ มาแสดงความยินดีนำ
บ่ แสดงความยินดีนำ
เอา
เอานี่เนาะแสดงความยินดีกับแม่นจังซี่ต้นเนาะ
ไส
นี่เด้อ้ายนี่เด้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 เอาเบิ่งนี่ครับ
โอ้ โถ่ๆๆใส่ล่ะเอ้ย
เด้อพี่พวิสัยขอฝากนะครับ
รางวัลเทพศิลป์
ครับ เทพศิลป์ทองคำครั้งที่สอง
โอ้ ครั้งที่สองแล้ว
หรือว่าพิฆเนศทองคำ
อ๋อครับผม
นะครับ อ่าก็สิมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาสครับ ได้ร่วมงานเพิ่นก็ไว้เนื้อเชื่อใจเรา
อืมๆๆ ครับ
ก็มีโอกาสดีๆครับ ได้เฮ็ดแล้วก็เพิ่นก็เอ้าน้องส่งข่าวหาไปรับรางวัลนำบ่ว่าซั่น
อืม
ก็แปลกใจอิหยังน้อรางวัลหยังน้อซั่นดอกบ่เคย
อืมอยู่ซื่อคือสิได้ติ
แม่นครับบ่คาดบ่ฝัน
จั่งใดบัดนี้
โอ้ไปล้นเขาอ้วนต้อนนึงไหม
บ่
หมดค่าสุดไปหลายพันอยู่
<laughs> เอาให้มันสมค่าสูทเด้อบัด
เอาเอาสาธุอ้าย
เอาล่ะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาถ่ายอ่านั่นคืออีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยว ระหว่างผมกับน้องน่ะสิได้ร่วมงานกันอิหยังบ่นั่นบ่โดนครับบ่โดนบ่โดน
เต้าความเป็นหยังไง
ฮะ
รู้จักกันโดนไปเฮา
ฮะ
เต้าความมันเป็นหยัง
โดนแล้วตั้งแต่จ่อยๆพู้นจนอ้วน
โดนความเลย ทุกมื้อนี้อ้วนบ่
จนอ้วน อ้วนแข่งกันกับน้องแล้ว
จน จนจน
พี่น้องเอ๋ย
จนวันนี้จ้ะ
แต่กี้ผมดำๆมืดๆเด้เนาะไปตากแดดหลาย
ครับ อืมๆ
บ่ค่อยได้พักผ่อนเฮ็ดให้เราไปเก็บประสบการณ์หน่อยเนาะ
รู้จักกันมาโดนแล้วพี่น้อง
เออทุกมื้อนี้ก็นี่คือองค์กรที่สร้างเล็กๆเร็วๆนี้จะจดทะเบียนบริษัทเป็นค่ายเพลง
อืม ครับ
นะครับอ่าเดือนไหนนะน้องบุ๋ม
น่าจะเดือนเมษาค่ะ เดี๋ยวให้ทุกอย่างมันโล่งโตค่ะเพราะว่า
ให้ให้ให้ทุกอย่าง
จ้ะ
เพราะว่าเพราะว่าที่เราทำห้องห้องนี้ขึ้นมาใหม่ก็เอ่อได้ประมาณเกือบสามเดือนค่ะ ตอนนี้ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นค่ายเพลงค่ายหนังทำร่วมกันกับกูรูฟิล์มแมนค่ะ
อืม ก็เฮ็ดเพลงแล้วเฮ็ดหยังแล้ว
กูรูฟิล์มอ่าฝั่งนั้นก็จะเป็นกูรูฟิล์มก
โอู
รูฟิล์มนี่รับถ่ายทำ
้
music ออกแบบ C
โอ
ไท้ยซี่หนังสั่นค่ะ
CG พวกนี้ พวกที่แบบอลังการมาเลยอ่ะเอาง่ายๆนะแต่ว่าราคาเป็นกันเอง
บ่ เออ อาๆอืม
ไม่แพงอย่างที่เขาทำกันอย่างฮอลลีวูดทำกันอะไรกันเนี่ย
ครับผม แต่ CG ได้
มา CG ครับ
จีจีได้
ฮ้วย
ว่าจะปรึกษาไออยู่นี่
เยี่ยม
ปะโถ่
แหละว่า CGI ไปผมเฮ็ดบอ
ว่าคือดีแท้ฮึ
เออ CG พร้อม
ฮ้วยๆๆ
เดี๋ยวเร็วนี่กับซีมี่
เมื่อเมื่อเมื่อกี้นี่ป้าป้าหน่อยกับเลวิทแล้วเป็นคนเฮ็ดเองเลยค่ะ CG
เอาเจอเจอปลาน้อยแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอโอ้ยอุ้ย
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ธรรมดาตรงบ้านไปรู้จัก
เจอเจอคันบ่ทันได้เจอคันเออเอาเอาเอา
ก็สันก็สันต้องพาตามไปมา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 
เพิ่นพร้อมบ่ล่ะ
ไม่
พร้อมพร้อมค่ะพร้อม
ไปไปไป
ผมพาบุ๊กผมพาบุ๊ก
ตลอดมาก
เออเออเอาไปเบิ่งระบบเพิ่นเฮ็ดงานครับ
มามา มามาเชิญเชิญครับเชิญครับ
ค่ะระบบ
สองสองห้องนี้
ตัด ตัดต่อนำบ่
ครับผม ของเรานี่จะอยู่แบบอ่าสองฝั่ง ฝั่งนี้เป็นฝั่งอัดเสียง
ครับ
ต่อไปก็จะเป็น academy มีเด็กมาฝึกหัดตรงนี้
Academy ฝึกหัดอ่า
เอาเอาใคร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 เนี่ยโอ้เจอแล้วเนี่ย
สวัสดี
ครับสวัสดี
โอ้ใครเนี่ย
ครับ
ครับสวัสดีครับป้า
ใครเนี่ย เนี่ยปาในกรวิทย์
พ้อกันแล้วครับบ่ทันได้ถามแคน
นะ
ว่าจีภาพไปเรียนของเพื่อนไปสั่นไป
ๆครับ
พี่นำไปว่าไป
ยัง
present มา CG อะไรยังไง
ได้ยัง
ยังพาไปเล่นเกมฟุตบอลบ่
อ๋อ
เพิ่นเลี้ยงลูกไว้หลายคน
ติ
มีแต่เด็กหน่อยจากอึมตึมอยู่นี่เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เด็กหน่อยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่แม่นเด้อก็เด็กน้อยจังซี่โอ้ยตัวอะไรตัวเอง
เด็กหน่อย
เอาพี่ปล่อยไปมาเลยมาเชิญนั่งเชิญนั่ง
เพิ่นว่าเด็กน้อยพะนะ
นั่งค่ะ
สวัสดีครับห้อยๆนั่งเด้อบ่ได้รบกวน
สวัสดีค่ะ
เอา
นั่งเลยครับ นั่งเลยครับ
ไม่ ไม่รบกวนหรอกเดี๋ยวจะรบกวนถ่ายรูปกับคุณหน่อย
เอ้ยยินดีครับ ยินดีครับ โอ
ไอ้ไอ้นี่เราไม่ได้มีสคริปต์นะพี่นะ
้ เออบ่บ่
ไม่มีสคริปต์สดๆนะครับ
เอาสดๆบ่ต้องสคริปต์
นี่นี่คือ อ่า
อืม
อ่าป๋าน้อยกรวิทย์พี่ชายนะครับ ที่น่ารัก
ครับ
ครับครับ
นะครับ
หน้าตาเหมือนกันมันมีมันมีแต่คน
ครับ เออมีแต่คนว่า
มีมีคนว่าผมกับเขาหน้าตาเหมือนกัน
คือกันนั่นแหละ
พี่ตอบสิว่าเราเหมือนกันไหม
ครับ ไม่น่าเหมือนนะ
เออ คนหนึ่งยืมเงินคุณมาทวงกับคนหนึ่งแล้ว
เอาเลยดีกว่า
ผมกลัวเป็นอย่างนั้นอยู่ยันถูกไหมจับมาอยู่นี่มันสิยากอยู่ละ
เฮ้ย เออ
ไม่ได้เลย
เออ
อ๋อ อันนี้คือห้องตัดต่อ
ใช่ใช่ห้องต่อ
ตอนตอนตอนต้องทำ
ทำทำ music ทำหยังซีกีพร้อม
วีจีพร้อม
นี่ค่ะ CG
อ๋
ตอนตอนนี้กำลังทำ
เรา
อ โอ้ห่วยๆสิได้แปลงร่างนำเพิ่นเดะนี่
ซีจี พญานาคบ้านเฮา
พญานาคบ้านเราเนาะ
เออ
ปุ๊บนอนลงปุ๊บเปลี่ยนแปลงหลังปุ๊บเลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
บ่เฮ็ดเป็นงูหลอกเสียกตั่ว <laughs> เห็นว่าก็ได้ติ
เอออย่างเงี้ยเงี้ย
อ๋อเบิ่งเทคนิคเพิ่นพี่น้อง
นี่นี่คือของจริงไม่มีไม่มีสคริปต์นะฮะไม่มีสคริปต์ไม่มีสคริปต์
บ่ อันนี้ตัวอย่างเดะนี่
ผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้บอกพี่แกไว้นะ ผมพามาเลยไง
บ่ พามา
อ๋อเลยเลยเปิดดูให้ไม่ทันเลย
อยู่ อยู่ใกล้ๆกันคือยังอยู่ห่างกันเป็นร้อยโลเลย้
โอ ครับผม
มันจะมีจีจีเยอะแล้วก็เดี๋ยวนะเปิดเปิดให้ไม่ทัน
ผมโปรด ขอขอชมหน่อยครับ
เพราะซุ่มเหรอซุ่มก็
ไม่
เปิดเปิดให้ไม่ทัน
คือ
ไม่สงวนนะ
ได้เลยค่ะ
ไม่สงวนไม่สงวนอ่ะ
เอาเอาภาพที่ไม่สงวนล่ะครับ
อ่าไม่สงวน
โอ้
นี่ยังไม่ได้ออกอากาศนะ
ครับ
ความลับไหลละ
CG นี่บ่วืบๆวาบๆนี่แม่นเบิดแล้วเนี่ยเนาะ
ประมาณนี้ยังไม่เรียบร้อยยังตัดอยู่
อ๋อครับผม
ยังตัดต่ออยู่
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆ
ไม่ ไม่ไม่แน่นะ music ผมอาจจะมี CG ผสม
CG แน่นอน
อ่า CG
อา
CG แน่นอนครับ CG แน่นอน
มันจะมี CG ให้ดูอีกหน่อยนะ
เออเนาะ ครับ
นะเป็นเป็น
CG ใส่ music เพลงนี่เนาะ
อ่า
เอาเมื่อก่อนเนี่ย
ฮะ
พี่สันติดวงสว่าง
บ่
นี่เนี่ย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 ส่วนตัวเลยนะฮะ
อืม
ครับก็
ต้องต้องคนนี้ทำให้เท่านั้น
ช่วยทำให้เล
อ๋อ
อ่าต้องต้องคนนี้เท่านั้นสันติพี่สันติแก
ครับ
ใบบอลพี่น้อยนะเรื่องความลับความลับความลับในที่ความลับในที่แจ้ง
อืม ครับผม ครับความลับในที่แจ้งไม่เป็นไรเนาะ
เวลาที่ไม่แจ้ง
อ่าผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลายๆศิลปินหลาย
เอาความสำเร็จ
ๆ ท่านนะครับ
ครับครับ
บางเที่ยเพิ่นก็ปิดทองหลังพระ คนบ่รู้จักเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเท้าไปผลงานละครที่พี่เขาทำคือ
อืม ครับ
ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่สำหรับผม
อืม
อันนี้ฉากธรรมดานะ
นะ
ให้ดูแบบเนี้ยนี่คือภาพเดิม
ครับ
นี่ภาพเดิมครับพอพอเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้มันเป็นแบบ
โอ้วันนี้ไอโศกดีมาเนาะได้มาเบิ่งกองถ่ายเนาะอืมเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
อืม เบื้องเบื้องหลังเนาะ
มันจะเป็นภาพเดิม อันนี้ก็จะเป็นฉากธรรมดานะ
อ๋อ ฉากธรรมดา
ฉากธรรมดา แต่ว่าเราสร้างเมืองขึ้นนี่ตัดต่ออยู่
เนี่ยช้อนใต้
แต่นี่ยังไม่ได้ใส่ซาวนะ
อืม ทีมไหนถ่ายครับนี่
ทีมเราเนี่ย
ทีมเรานี่บ่โอ้
ครับทีมเราถ่าย
ครับ
แต่ว่าเป็นภาพธรรมดา
อืม
ภาพเดิมมันก็จะเป็นแบบแบบแบบเมื่อกี้
อืม
ภาพเดิมภาพเดิม
อืม โอ้ งานหลาย
อืมงานมันเยอะภาพเดิมมันจะเป็นอย่างนี้
นี่นี่นี่ลูกศิษย์พี่นี่ลูกศิษย์
นี่ภาพเดิม
สักครู่ครับ
ภาพเดิมเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แต่ข้างหลังมันจะเป็นป่า
ครับ ทีนี้ต้อง
เราต้องสร้างเป็นสร้างเป็นเมืองอะ
เอาปลาออก
นะเอาป่าออกไปเป็นอย่างนี้
ถ้า ถ้าต้องเป็นสีเขียวไหม ถ้า จจำเป็นไหมต้องเป็นฉากเขียว
เดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
นะไม่จำเป็น
โอ้ เก่งเลย
ไม่จำเป็น สีเขียวมันก็ดีมันทำทำงานง่าย
แต่สีเขียวมันทำงานง่าย
เอาพี่ไลฟ์สดพี่ไลฟ์สดต้องเป็น CG ถ้างั้นน่ะ พี่ชอบอะไรต้องความปรึกษาพี่แกนะ
ขนาด ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเราต้องเป็น CG เลย้
โอ
ร้องไปแล้วมีคนเล่นน้ำไหมพี่
อย่างเงี้ย
ยืนอยู่ไสนี่ก็ไปยก
ไม่มีน้ำตกเนี่ย
เออ
ใส่น้ำตกเอง
อันนี้น้ำตกสถานจริงไหมหรือน้ำน้ำตก
น้ำน้ำตก
ใส่น้ำตกเอง
ยกมา
ยกเองใส่เอง
ฮะ โอ้ มาใส่เนียนเลยพี่น้อง
เอาฉากเอาฉากเดิมดูพี่เอาฉากเดิม
ป๊าด
ใส่เดิม
เอาฉากเดิมฉากเดิม
ทำท่าไปใส่เป็ดติดปากกันเลยตอนนี้
เอาเราเราดูฉากเดิมฮะ
ครับ
อันนี้คือฉากแบบ
ฉากก่อนเขาเดินมา
ครับผมนี่คือ CG
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำไม่มีเลย
ครับ
นักแสดงต้องทำท่าเหมือนมันมีน้ำ
ไม่มีภูเขา
ดูน้ำตกทีนะยังไม่เสร็จ
เอ
เห็นน้ำต้กไว้เท่ขนาดนี้
ย น้ำตกหย่อยหยอดหยอดจนนานเอา
อ้าว
ไอ้น้ำตกหายแล้ว
หายไปเลยเนี่ย
หายไปแล้ว
ขอน้ำตก ขอน้ำตก เอ้า โอ้ย
อย่าลืมอย่าลืมข้าวเหนียวนะ
นั่นนั่นไม่เอา
อ่า ใส่น้ำตกใส่
สุดยอดเลยคุ้มเลยพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเห็นบ่
อ่า นี่ฉากหอนี่
เอาตีนแช่น้ำคือๆแถว
อันนี้อ่าใส่น้ำตกใส่เมืองให้
ผมกับวางที่กัน
ใส่ประสาท
เอา
ไอ้ไอ้นี่ผมไม่รู้นะพี่
ใส่เมืองให้
ไม่ไม่ถ้าตัดต่อมันก็อีกแบบแต่ถ้าตีมแสน้ำนี่ผมยังงงงๆอยู่เนี่ย
เอามาตีแช่น้ำ
เอาที่เสียน้ำมันเสียเสียเสียอีหลี
ถือว่าฝีมือนะเนี่ย
เอาใส่เมืองให้นะเนี่ยใส่น้ำตกให้
โอ้คนใส่เมือง
แล้วหอบ
เหาะไปแล้วว่ะนี่แม่งนี่
ผม
โอ้
หัวหัวไปแล้ว
เหาะ
นางครับผม
เหาะไปแล้วว่ะนี่แม่มันนี่มีเทคนิคครับ
นะเขามาถึงเมื่อกี้เนี่ย
สุดยอด โอ
ทุก้วันนี้เดินผ่านเนาะเดินผ่านเนาะ
อืม สุดยอดสุดยอดครับผมนี่คือเบื้อง
ไม่ไม่ใช่เดินผ่านหรอก
เบื้องหลัง
หลัง
มาทีไรเห็นมีมี
หลัง
ส่วนเล็กๆ
แขก
น้อยๆคุณอะ เอฟเฟกต์ใช้เสียง
ประมาณนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ให้ดูคร่าวๆก่อนเรียบร้อย ครับครับ
สุดยอดมากครับ
ขอขอฝากขอฝากผลงานด้วยนะครับ
ขอฝากขอฝากด้วยครับ
ขอฝากผลงานพี่แกด้วยนะครับ
ฝากกูรูฟิล์มและก็มิวสิกเวิร์กด้วยครับ
ครับ
ครับ
แค่นี้นะติดตามได้ทางช่อง YouTube
ครับมีเพจมีอะไรของค่ายไหมครับ
เพจนะฮะเพจของกูรูฟิล์ม
ครับ
อ่าครับ G U R U แล้วก็ฟิล์ม
คุณ ครับ ฝากฝากงานต่างๆด้วย
ครับ ฝากงานต่างๆด้วยงานทั้ง
แล้วฝากแล้วฝาก
ครับผม
ทั้ง YouTube ทั้ง
ห้างหนูแหน่เด้อ
แล้วก็ฝากนักร้อง
เออ เออไหน
ฮักหนู
น้องใหม่
ไหนไหน
แหน่เด้อนี่คนนี้นัก
นะครับลูกสาว
ขอฝากเพลงฮักหนูแนเดอร์ด้วยนะคะ
นัก
L O V E Love Love
จ้า
ฝากด้วยค่ะ
ลง YouTube ยังครับลูก
ลงแล้วเปิดให้
ลงแล้วค่ะ
เออ
เปิดเปิดเปิดป๋า
จะจะเข้าดูยังไงอะ
อ่าช่อง YouTube ไปช่อง YouTube หน่อย
ป๋าเปิดป๋าเปิด
กดกดเลย
ก็เข้าดูทางช่อง YouTube กูรูฟิล์มค่ะ
กูรูฟิล์มแล้วก็กด
นี่
ป๋า
ใช่
ก็
เปิดป๋าเปิด
Subscribe
ก็เรียกว่า CG เหมือนกัน
กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
อันนี้ CG
อ๋อ
ป๋าเปิดเลย
นี่เอาเอาดูหน้า YouTube พี่น้องสิได้เขาเอ่อเขาถือเนาะนะครับ
สวยด้วย
นะมันโฆษณาซะด้วย
อ๋อดนตรีอยู่นี่โอโฆษณาไม่ไม่อย่าเพิ่งข้าม
อะ อะทำไปเลยไม่เป็นไร
เขาจะไม่ได้ตังค์ใช่ไหม
บ่ ธรรมดาเบิ่งของเจ้าของอันบ่บ่กดข้ามเด้เบิ่งของผู้อื่นข้ามปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ
นี่
อันนี้หน้าตาเนี่ยมันเป็นสิ
ใส่หน้าตานี่เด้อครับ พี่น้องเด้อ
หน้าตาพญาธาตุออกไป
นี่นะครับ นี่คือหน้า YouTube เพิ่นกดติดตามให้แน่พี่น้องครับ
สวย สวยบูมาระบาย
หึ
สวยบูมาระบาย
ใช่นะ
นี่ภาพสวยสีสวย
สวยไหม
ด้วยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยมาระบายสวยบู
โอ้สีสันสวยงาม
ยังยังไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มั้ง
กูรูฟิล์ม
มีกูรูฟิล์มฮะ
สิบหกมกราโอ้ก็บ่กี่มื้อนี้
ต้นไม้เห็นไหมไปไหมนะเดี๋ยวไปติดตามชมแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับ
อะ ขอบคุณครับ
ครับ
นั้นนั้นดนตรีเข้ากับยูเฮ็ดอยู่เนี่ยเนาะ
ครับอยู่นี่นะครับ
อ่าละครับ พี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ เอาขออนุญาตถ่ายรูปเด้อวันนี้เอาถ่ายรูปถ่ายรูปจ้า
ถ่ายรูป ได้นั่งเลยครับนั่งเลยอะ
ครูฟิล์มนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่าลูกสาวนั่งก่อนลูกสาวนั่งก่อน
อ้าวอ้าวอ้าว
ลูกสาวนั่งลูกสาวนั่ง
ลูกสาวนั่ง
โควิดมาให้ safety ให้ safety
ยังไม่ได้ใส่เลยนะพี่นะ
เอาละครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ย่องกันตั้งแต่หัวค่ำจนฮอดอ่าสี่ห้าทุ่มนะครับมันนี่ก็เลยว่า
ทั้งเพลงทั้งมวลไปหนังเนาะ
อ่าเพลงมักคนคนใหญ่ไหมพี่น้อง ผมเคยลองเล่นในคีย์บอร์ดให้พี่น้องฟังบัดนี้ก็เลยสิเอามาเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังอย่าเกลือเนาะเลยน้องพินยองให้เด้อเอาละครับใส่ไก่ก่อนครับบัดนี้เอา
ยินดีครับ ยินดี บอกปืนเล่ากัน
ยอเพื่อน
นะเอาพร้อมแล้วพี่นะ
ครับ
โอเค
ขอเสียงไม่นะครับ
เอาขึ้นอีกครับพี่
เออมันขึ้นอีกมันอยู่ไกลอยู่ <laughs> เอาแท้สว่างเออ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 ชูชูโอเค
โอเคนะ
ครับ
ห่างไม้นิดนึงนะ ถ้าตะเบงเสียงเนี่ยห่างไม้นิดนึง
เหรอลาจังแม่นงามหลายเดลาจังแม่นงามขลายเดงามไปบดทุกหมอง มองเห็นถ่ายบัดแห่งงามอายขอตามไปนำแต่ง ลาแนมเห็นกุนอายมักแหงขาวอีหลีแก้มน้องคาดองนั่นจากมือน้องละน้ำกะเดียกะโดละน้ำกะเดียกะโด แม่กุนใหญ่พี่ใส่จน โอ้โอสนใจเฮิมเบิ่งผู้ใดบ่คือนาง เอากีตางราคาเจ้า สิแต่งเอา ไปนอนตุ่ม ห่วยเขาว่าเถือก
ส่งส่งแล้วขึ้นเลย
เขา ฮะ
ส่งส่งส่งแล้วเข้าเลยพี่ ส่งแล้วเข้าเลยนะ
เตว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 โอ้ยเด้น้องมาลำลองเอาไหม
สวย
เสียงอะไร โอ้ยเด้นางมาลำลองเจอสาวคนใหญ่มาลำลองเจอสาวคนใหญ่ลาพี่ขอเราไม่ไหมมันต้องเราแล้วลิ้นแข็ง
สมาธิสมาธิสมาธิมา
มามา
มา มา
โอ้ยเด้นางมาลำลองเจอสาวคนใหญ่ มาลำลองเจอสาวคนใหญ่ลาพี่ขอนางไก่เห็นคนมักแหงบ่ได้แกงลงมักปักใจบ่ได้แกงลงมักปักใจอยู่ในงานมีนางผู้เดียวสวยโกปาดทุลาในดวงตาสวยเด่นปาดทุลาในดวงตาสวยเด่นเห็นกังเว้นแห่งที่ก็ขึ้นนั่นแห่งสวย แก้มเปิ้นเบินยามน้องลุกเดินแล้วก็เราเปลี่ยนว่าสัน ต้นช่างมันไม่มีใครว่าอยากแค่คนสวย คนต้นต้นระวังมันหล่นทับเขาคมมวย ดูคนอย่าได้เงียงได้งวย ดูคนอย่าได้เงียงได้งวย ระวังไว้ด้วยปีกมันเสียบนาง ระวังไว้ด้วยปีกมันเสียบนาง
กาบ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 โอ้ย เป็ดเถาแลน้ำก้นสาวกับบ่ทัน